นี่คือบทสนทนาที่ชายไทยทุกคนที่อายุเกิน 60 ปีควรจะได้คุยกันแล้ว แต่มันแทบไม่เคยเกิดขึ้นเลยไม่ว่าจะในห้องตรวจของแพทย์ หรือในการพูดคุยกันเล่นๆในหมู่เพื่อนฝูง มันเป็นการสนทนาที่ตรงไปตรงมาจริงจัง แต่จำเป็นอย่างยิ่งเป็นการสนทนาเกี่ยวกับนิสัยที่เรียบง่ายเป็นธรรมชาติ และทำได้ง่าย 3 อย่างที่สามารถปรับปรุงสุขภาพต่อมลูกหมากได้อย่างมากดิฉันชื่อแพทย์หญิงรัชดาพรฤกษ์ยินดี เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะที่มีประสบการณ์หลายสิบปี และสิ่งที่ดิฉันจะแบ่งปันกับคุณในวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณหรือ ชีวิตของคนที่คุณรัก เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เรียนรู้นั้นไม่ใช่แค่ความคิดเห็น แต่มันคือวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง ซึ่งมีพื้นฐานมาจากการวิจัยที่เข้มงวด ซึ่งได้ช่วยให้ชายไทยหลายพันคนมีอายุมากขึ้นอย่างมีอิสระมากขึ้นเจ็บปวดน้อยลง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหากคุณอายุเกิน 60 ปีหรือหา ก็คุณมีพ่อปู่สามีหรือเพื่อนในวัยนั้นอยู่กับดิฉันจนจบนิสัย1ใน 5 ข้อที่ดิฉันจะแบ่งปันอาจทำให้คุณประหลาดใจอย่างสิ้นเชิง แต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปคุณต้องเข้าใจว่าทำไมต่อมลูกหมากจึงสมควรได้รับความสนใจเป็นอย่างมากหลังจากอายุ 60 ปีต่อมลูกหมากเป็นต่อมขนาดเล็กประมาณขนาดของลูกหมากมันตั้งอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะและล้อมรอบท่อปัสสาวะซึ่งเป็นท่อที่นำปัสสาวะออกจากร่างกาย หน้าที่ของมันมีความสำคัญมันผลิตส่วนหนึ่งของของเหลวในน้ำอสุจิที่ขนส่งสเปิร์มอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากอายุ 50 ปีต่อมลูกหมากจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นแม้ว่าการเจริญเติบโตนี้จะไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่ก็อาจทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงได้ภาวะนี้เรียกว่าต่อมลูกหมากโตจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยพบว่ามากกว่า 50% ของผู้ชายไทยที่มีอายุระหว่าง 51-60 ปีมีอาการของภาวะนี้แล้วหลังจากอายุ 70 ปีตัวเลขนี้สูงเกนิน 80% สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือการขยายตัวนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างไรเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันจะบีบท่อปัสสาวะทำให้ปัสสาวะลำบากซึ่งนำไปสู่อาการต่างๆเช่นปัสสาวะไหลอ่อนความรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุดกระเพาะปัสสาวะปัสสาวะลำบากและต้องเข้าห้องน้ำบ่อยครั้งในตอนกลางคืนและนี่คือประเด็นสำคัญผู้ชายส่วนใหญ่เชื่อว่านี่เป็นเรื่องปกติของการแก่ชราแต่ไม่เป็นความจริงวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่ามีวิธีทางธรรมชาติในการป้องกันการเจริญเติบโตที่มากเกินไปนี้และแม้กระทั่งย้อนกลับอาการได้ด้วยนิสัยประจำวันที่ เรียบง่ายนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังจะค้นพบเพราะนิสัยแรกอาจดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานแต่ก็มีพลังที่ผู้ชายน้อยคนจะตระหนักถึงนิสัยแรกคือการดื่มน้ำอย่างมีกลยุทธ์เพื่อลดการอักเสบของต่อมลูกหมากมันง่ายแต่ทรงพลังการดื่มน้ำอย่างเพียงพอสามารถบรรเทาอาการทางปัสสาวะที่พบบ่อยในผู้ชายอายุเกิน 60 ปีได้อย่างมีนัยสำคัญและไม่ใช่แค่ปริมาณน้ำที่คุณดื่มเท่านั้นกุญแจสำคัญคือวิธีที่คุณดื่มน้ำตลอดทั้งวันเมื่อเราอายุมากขึ้นความรู้สึกกระหายน้ำจะลดลงผู้ชายหลายคนใช้เวลาหลายชั่วโมงโดยไม่ดื่มน้ำเพียงเพื่อดื่มเมื่อสายเกินไปแล้วส่งผลให้ปัสสาวะของพวกเขามีความเข้มข้นเป็นกรดและเต็มไปด้วยสารพิษที่ระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะและทำให้ต่อมลูกหมากอักเสบการสะสมของเสียในปัสสาวะนี้ทำลายเนื้อเยื่อภายในทำให้การไหลของปัสสาวะอ่อนแอลงเพิ่มความเร่งด่วนในการปัสสาวะและเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการปัสสาวะตอนกลางคืนแต่มีการปรับเปลี่ยน หย่นง่ายๆที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง การดื่มน้ำอย่างมีกลยุทธ์คำแนะนำนั้นง่าย ดื่มน้ำให้เพียงพอในตอนเช้าและระหว่างวันโดยการดื่มน้ำทีละน้อยและลดการดื่มของเหลวในช่วงเย็นสิ่งนี้ช่วยปรับปรุงการทำงานของกระเพาะปัสสาวะลดแรงกดดันต่อต่อมลูกหมากและช่วยให้ร่างกายกำจัดสารพิษโดยไม่ทำให้ระบบทางเดินปัสสาวะทำงานหนัก ก็เกินไปในระหว่างการนอนหลับในการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Urology ซึ่งมีผู้ชายอายุเกิน 60 ปีเข้าร่วมกว่า 2,000 คนพบว่ากลยุทธ์การดื่มน้ำนี้ลดอาการปัสสาวะไม่สุดกระเพาะปัสสาวะและปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนได้ถึง 41% การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่สามารถปรับปรุงการนอนหลับของคุณปกป้องต่อมลูกหมากของคุณและฟื้นฟูความรู้สึกพักผ่อนอย่างแท้จริงในวันถัดไปมันเป็นขั้นตอนแรกและจะได้ผลดีที่สุดเมื่อกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณนิสัยที่ 2 คือการเดินเบาๆหลังอาหารเพื่อปรับปรุง การไหลเวียนโลหิตไปยังต่อมลูกหมากนิสัยนี้มีผลโดยตรงต่อสุขภาพต่อมลูกหมากแม้ว่าจะไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงในการปรึกษาแพทย์ก็ตามในความเป็นจริงมันเป็นสิ่งที่ผู้ชายทุกคนสามารถทำได้ทุกวันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเดินเล่นสั้นๆหลังอาหารมื้อหลักการเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายนี้หลังอาหารกลางวันและอาหารเย็นจะกระตุ้นการทำงานที่จำเป็นของร่างกายและประโยชน์ของมันก็มีมากกว่าการย่อยอาหารการเดินทันทีหลังรับประทานอาหารจะกระตุ้นการไหลเวียนในบริเวณอุ้งเชิงกรานส่งเลือดออกซิเจนและสารอาหารไปยังต่อมลูกหมากมากขึ้นซึ่งจะช่วยลดการอักเสบปรับปรุงการให้ออกซิเจนของเซลล์และทำให้การทำงานของต่อมลูกหมากเป็นปกติทีละน้อยนอกจากนี้การเดินหลังอาหารยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากโรคเบาหวานเป็นปัจจัยเสี่ยงที่รู้จักกันดีสำหรับต่อมลูกหมากโตและอาการทางปัสสาวะที่รุนแรงขึ้นประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งคือผล กระทบต่อการอักเสบทั่วร่างกายการใช้ชีวิตแบบนั่งนิ่งโดยเฉพาะหลังรับประทานอาหารจะเพิ่มเครื่องหมายการอักเสบในร่างกายการเคลื่อนไหวเบาๆจะช่วยลดสารเหล่านี้และปกป้องเนื้อเยื่อรวมถึงต่อมลูกหมากด้วยในการศึกษาที่ดำเนินการโดยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับชายไทยอายุเกิน 65 ปีพบว่าผู้ที่เดินเพียง 15 นาทีหลังอาหารกลางวันและอาหารเย็นมีความเสี่ยงในการเกิดอาการต่อมลูกหมากโตระดับปานกลางถึงรุนแรงลดลง 35% ไม่จำเป็นต้องเดินไกลคุณไม่จำเป็นต้องมีลู่วิ่งไฟฟ้าการเดินเบาๆอย่างสม่ำเสมอทุกวันก็เพียงพอแล้วไม่ว่าจะเดินรอบบ้านบนทางเท้าหรือแม้แต่ตามโถงทางเดินนี่เป็นนิสัยที่ดูเหมือนไม่มีในสำคัญแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันช่วยปกป้องต่อมลูกหมากได้อย่างน่าทึ่งด้วยความสม่ำเสมอนิสัยที่ 3 คือการมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอเพื่อปกป้องต่อมลูกหมากและทำความสะอาดอย่างเป็นธรรมชาตินี่เป็นหนึ่งในนิสัยที่มีประสิทธิภาพ ที่สุดสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมากแต่เนื่องจากข้อห้ามทางสังคมและความเชื่อดั้งเดิมมันจึงเป็นหนึ่งในนิสัยที่ผู้ชายสูงวัยละเลยมากที่สุดนั่นคือการมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กล่าวไว้ทั้งหมดการหลั่งอย่างสม่ำเสมอส่งเสริมการทำความสะอาดภายในต่อมลูกหมากมันช่วยขับสารคัดหลั่งที่สะสมเซลล์ที่ต่อ หายแล้วและสารพิษที่อาจสะสมอยู่ในต่อมและนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีการศึกษาโดย Harvard School of Public Health ซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร European Urology ได้ติดตามผู้ชายกว่า 10,000 คนเป็นเวลา 2 ทศวรรษพบว่าผู้ชายที่หลั่งอย่างน้อย 21 ครั้งต่อเดือนมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากตลอดชีวิตลดลง 33% นอกเหนือจากผลการทำความสะอาดและกิจกรรมทางเพศยังช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดในอุ้งเชิงกรานผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบต่อมลูกหมากลดระดับความเครียดและทำให้อารมณ์ดีขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยลดการอักเสบในบริเวณนั้นซึ่ง เป็นปัจจัยสำคัญในปัญหาสุขภาพต่อมลูกหมากน่าเสียดายที่ชายไทยจำนวนมากที่อายุเกิน 60 ปียังคงมองเรื่องนี้ด้วยความรู้สึกผิดหรือละอายใจ แต่จากมุมมองทางการแพทย์การมีเพศสัมพันธ์ที่กระฉับกระเฉงเป็นวิธีที่ธรรมชาติปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากหากคุณมีข้อสงสัยหรือปัญหาใดๆควรพูดคุยกับผู้ เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะอย่างเปิดเผยการปฏิเสธหรือเพิกเฉยต่อปัญหานี้ไม่ได้ช่วยปกป้องสุขภาพของคุณแต่แนวทางที่เป็นผู้ใหญ่และมีความรู้สามารถช่วยรักษาต่อมลูกหมากของคุณได้นิสัยที่ 4 คือการรับประทานอาหารอย่างมีกลยุทธ์เพื่อลดความเสี่ยงของการอักเสบและมะเร็งต่อมลูกหมากนิสัยนี้เชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วทุกวันนั่นคือการรับประทานอาหารแม้ว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามในเรื่องของอาหารมีอาหารบางชนิดที่ให้การปกป้องต่อมลูกหมากโดยตรงช่วยลดการอักเสบลดความเสี่ยงของต่อมลูกหมากโตและแม้กระทั่งป้องกันมะเร็งการปรากฏตัวของเซลล์มะเร็งอาจได้รับอิทธิพลจากอาหารสารประกอบหนึ่งที่ได้รับการศึกษามากที่สุดในเรื่องนี้คือไลโคปีนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติที่พบในอาหารเช่นมะเขือเทศแตงโมและฝรั่งเม็ดสีแดงนี้มีคุณสมบัติต้านการอักเสบที่มีศักยภาพและออกฤทธิ์โดยตรงต่อเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากการศึกษาที่ต่อ นี่พิมพ์ใน International Journal of Cancer แสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่บริโภคมะเขือเทศปรุงสุกบ่อยๆ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้ง มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากลดลง 28% สารอาหารที่จำเป็นอีกชนิดหนึ่งคือสังกะสี ซึ่งพบในเมล็ดฟักทองถั่วต่างๆ และอาหารทะเลสังกะสีช่วยปรับสมดุลระดับฮอร์โมนและรักษาสุขภาพโครงสร้างของต่อมลูกหมากเป็นเวลาหลายปีนอกจากนี้ผักเช่นบรอกโคลีกะหล่ำดอกและกะหล่ำปลียังมีสารประกอบที่เรียกว่าซัลโฟราเฟนซึ่งสนับสนุนกระบวนการล้างพิษของร่างกายและช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในต่อมลูกค่ะ มากโดยหลักการแล้วมื้ออาหารควรมีความหลากหลายและเน้นพืชเป็นหลักรวมถึงมะเขือเทศปรุงสุกผักใบเขียวเมล็ดพืชที่อุดมด้วยแร่ธาตุและแหล่งโปรตีนไขมันต่ำที่ดีเมื่อบริโภคอย่างสม่ำเสมออาหารเหล่านี้จะออกฤทธิ์อย่างละเอียดอ่อนแต่มีประสิทธิภาพทำให้ต่อมลูกหมากอักเสบน้อยลงได้รับออกซิเจนดีขึ้นและมีการเผาผลาญ นี่สมดุลด้วยการจัดการที่เหมาะสมโภชนาการจะกลายเป็นรูปแบบหนึ่งของการแพทย์เชิงป้องกันและอาจเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ดีที่สุดของคุณในการปกป้องสุขภาพต่อมลูกหมากนิสัยที่ 5 คือการนอนหลับลึกเพื่อควบคุมฮอร์โมนและปกป้องสุขภาพต่อมลูกหมากนิสัยนี้มักถูกผู้ชายส่วนใหญ่ละเลยแต่มีผลกระทบมากกว่าที่คุณคาดคิดการนอนหลับที่ดีลึกและฟื้นฟูเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาสมดุลของฮอร์โมนซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพต่อมลูกหมากในระหว่างการนอนหลับลึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะที่ฟื้นฟูมากที่สุดของคืนร่างกายจะผลิตฮอร์โมนควบคุม เช่นเมลาโทนินและฮอร์โมนการเจริญเติบโตทั้งสองมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและปกป้องเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากเมื่อการนอนหลับถูกขัดจังหวะตื้นหรือไม่เพียงพอ วงจรของฮอร์โมนเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงไประดับความเครียดจะเพิ่มขึ้นระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอิสระมีแนวโน้มลดลงและการอักเสบทั่วไปในร่างกายจะเพิ่มขึ้นการศึกษา นี่ตีพิมพ์ใน Cancer Epidemiology Biomarkers Prevention ได้ติดตามผู้ชายกว่า 2,400 คนเป็นเวลาเกือบทศวรรษและพบว่าผู้ที่มีความผิดปกติของการนอนหลับมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดรุนแรงเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าคำอธิบายนั้นง่ายหากไม่มีการนอนหลับที่มีคุณภาพร่างกายจะไม่สามารถซ่อมแซมเนื้อเยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ต่อมลูกหมากเสี่ยงต่อกระบวนการอักเสบและเสื่อมสภาพมากขึ้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องสร้างสภาพแวดล้อมการนอนหลับที่ผ่อนคลายมืดเงียบสงบและมีตารางเวลาที่สม่ำเสมอ นี่ไม่ใช่ความหรูหราแต่เป็นกลยุทธ์การป้องกันการนอนหลับลึกไม่เพียงแต่ฟื้นฟูจิตใจเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องต่อมลูกหมากทุกคืนอีกด้วย